สวัสดีครับพบกับเปาสติมานะฮะหลายๆท่านคงจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าเรานั้นไม่ใช่มีแค่เทวดาประจำวันเกิดนะฮะที่เข้าดูแลดวงชะตาเราแต่มีพระเคราะห์เสวยอายุด้วยที่เข้าคุ้มครองดวงชะตาเราในแต่ละช่วงอายุของเรานะครับวันนี้เรามาต่อกันที่เทวดาพระเคราะห์ประจำวันจันทร์ครับช่วงอายุ 1-15 ปีปางห้ามญาติครับช่วงอายุ 16-23 ปีปางไสยญาติครับช่วงอายุ 24-40 ปีปางอุ้มบาทครับช่วงอายุ 41-50 ปีปางนาคปรกครับช่วงอายุ 51-69 ปีปางสมาธิครับช่วงอายุ 70-81 ปีปางป่าเลไลครับช่วงอายุ 82-102 ปีปางรำพึงครับและช่วงอายุ 103-108 ปีปางถวายเนตรครับ หลังจากที่ทุกท่านนะครับทราบแล้วนะครับว่าพระเคราะห์องค์ใดนะเข้าเสวยอายุคือเข้ามารักษาเราเนี่ยในช่วงอายุไหนนะฮะก็ให้ทุกท่านนะครับไปสักการะขอพรพระเคราะห์องค์นั้นๆนะครับแล้วหลังจากนั้นนะฮะใครจะบูชาท่านกลับมาที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลกับเราก็ได้นะครับและบทสวดที่จะต้องใช้ในการบูชาพระเคราะห์เสวยอายุนะครับคืออะไรตามไปได้เลยครับ และบทสวดสำหรับปางห้ามญาติสวดอิระชาคะตะระสา15จบครับปางสายญาติสวด ติหังจะโต โรทินัง8จบครับปางอุ้มบาทสวดปิสัมระโรปุสัพพุทธ17จบครับปางนาคปรกโสมานะกะริถาโท10จบครับปางสมาธิสวดพระสัมสัมวิสเทพะ19จบครับปางป่าเลไลสวดคะภุปันทูธรรมวะคะ12จบครับปางรำพึงสวดวาโทโน อะมะมะวา21จบครับพระปางถวายเนตรนะครับคืออวิสุนุสานุติ6จบครับและนี่แหละครับคือบทสวดนะครับสำหรับพระประจำวันนะครับหรือพระเคราะห์ที่เข้าเสวยอายุของเราในช่วงเวลาอายุนั้นๆนะฮะผมแนะนำนะครับให้ทุกท่านสวดในทุกๆวันตอนเช้าก่อนออกจากบ้านและทุกๆคืนก่อนที่คุณจะเข้านอนบอกได้เลยนะฮะว่าเฮงตลอดปีดีตลอดไปจากร้ายกลับกลายเป็นดีจากหนักก็จะเบานะครับแต่ถ้าดีอยู่แล้วดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับและถ้าใครอยากจะเสริมความเฮงเพิ่มความเฮงเข้าไปอีกนะฮะ ติดตามได้เลยครับท่านใดนะฮะต้องการขอความมั่นคงนะขอความเจริญรุ่งเรืองนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับผมแนะนำสักการะศาลหลักเมืองประจำจังหวัดของทุกคนทุกๆท่านนะฮะและถ้าท่านใดอยากจะได้รับความสำเร็จขจัดอุปสรรคให้ลื่นไหลแนะนำนะครับสักการะขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศและท่านใดนะฮะต้องการขอพรเปิดทรัพย์เดินทางบ่อยๆนะฮะไปนอนในต่างถิ่นต่างแดนอยากจะให้คุ้มครองป้องกันจากภูตผีอันตรายต่างๆนะครับผมแนะนำเลยครับขอพรองค์ปู่เวสสุวรรณนะครับผมและถ้าท่านต้องการขอพรโชคลาภเงินทองนะฮะผมแนะนำนะครับองค์ปู่พญานาคราชนั่นเองหลายๆท่านคงสงสัยใช่ไหมว่าเฮ้ยปู่พญานาคราชเราต้องขอสีไหนนะฮะผมบอกได้เลยนะครับว่าขอได้ทุกสีเพราะว่าองค์ปู่พญานาคราชนะครับเขามีอยู่4ตระกูลก็เลยแบ่งออกเป็นแต่ละสีแต่ละสีแต่ละสีแต่ละตระกูลก็มีความหมายแตกต่างกันแต่โดยรวมนะฮะท่านเป็นผู้มีทรัพย์มากนะฮะถ้าเรามีบุญมีวาสนาที่สอดคล้องสัมพันธ์กับท่านรวมตลอดถึงถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะองค์ปู่พญานาคเนี่ยเขาชอบในเรื่องของศีลธรรมมากๆเพราะฉะนั้นนะเคล็ดลับคือคุณสมาทานศีลให้ดีแล้วไปขอพรท่านจะได้รับความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภแน่นอนนะฮะขอพรในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีนะหรือถ้าใครนะฮะต้องการที่จะแบบ ควบคุมลูกน้องนะฮะหรือมีการสั่งการนะครับที่ต้องใช้ในเรื่องของคำสั่งนะผมแนะนำเลยนะฮะ ขอพรองค์ปู่พญาครุฑครับขอพรในเรื่องของสุขภาพฮะให้เรามีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะฮะ ผมแนะนำนะฮะให้ทุกท่านเดินทางไปขอพรกับองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมถ้าใครอยู่กรุงเทพนะครับผมแนะนำพระอวโลกิเตศวรที่ตรงมูลนิธิเทียนฟ้านะครับตรงองค์นี้นะฮะด้านสุขภาพโดยตรงเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะนี่คือองค์เทวดาทั้งหมดแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับพระอรหันต์ของเราที่ท่านจะประทานพรคือพูดกับเราได้ด้วยนั่นคือบิดามารดาของเรานั่นเองให้เรานะฮะเอาพวงมาลัยนะฮะไปกราบขอขมาท่านไปล้างเท้าท่านนะครับและให้เราให้พรท่านก่อนให้คุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงนะฮะอยู่เป็นร่มโพร่มไทรนะฮะอยู่เป็นที่พึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับลูกให้กับหลานแล้วหลังจากนั้นเราขอพรว่าขอให้พ่อแม่นะฮะให้พรเรากลับมาอยากได้พรอะไรใช่ไหมฮะบอกท่านเลยเป็นสคริปต์เลย ป๊าให้พรเรื่องเงินนะแม่ให้พรเรื่องความรักนะให้พรเรื่องงานนะเราบอกท่านและให้ท่านให้พรเรากลับมานะครับรับสิริมงคลครบทั้งหมดนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่า ตลอดปี 2565 นี้คุณจะมีแต่สิริมงคลมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามีพลังงานดีๆที่เต็มอยู่ในหัวใจให้คุณได้มีความสุขมีร่างกายที่พร้อมจะตื่นขึ้นมานะฮะไปทำงานเพื่อให้คุณได้ร่ำรวยยิ่งกว่าเดิมครับผม และวันนี้เปาสติมาต้องขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับ